อานิสงส์แห่งการเก็บศพล้างป่าช้า อานิสงส์ผลบุญย่อมได้รับ แห่งกุศลค่านับจักมากหลาย การทำบุญมีหนทางอยู่มากมาย เก็บกระดูกผูกความหมายได้ปัญญา ศพไร้ญาติขาดที่พึ่งเรายังช่วย ล้างจิตใจสะอาดด้วยธรรมศึกษา ป่าสุสานจึงเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา ช้าอยู่ใหญ่พากันมาเร่งสร้างบุญ
你有多深
การเก็บศพไร้ญาติกุศลแรงแซงที่หนึ่ง คิดให้ซึ้งคือยอดธรรมพระกัมมัฏฐาน
我的情
เป็นหนทางอันสูงศักดิ์มรรคญาณ
爱
ทางนิพพานคือสายนี้พระชี้มา
代表我
เป็นมรรคานิพพิทาวิราคะ ได้ลดละทิฏฐิวิจิกิจฉา นี่คือทางสมถะวิปัสสนา ปฏิปทาสายเอกวิเวกเอ่ย
动我
เกิดมามีทุกท่วนทุกคน แก่หนุ่มเปลี่ยนเวียนวนทุกร้อน เจ็บป่วยโรคภัยทนทุกข์ทเวศเสมอมา
叫我思
ตายรับดับชีพท่วน
念
ทุกร้อนเลือนหาย
记。
เกิดกายหมายมุ่งสร้างบุญทานท่านเอ่ย
我
แก่หนุ่มร่วมกุศลการ
有。
ก่อไว้ เจ็บป่วยช่วยสงสารสงเคราะห์กันมา